ป๊าด สวัสดีเจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาอยู่ในงาน มหกรรมเกษตรและท่องเที่ยวถนนสายดอกไม้ริมกว๊านพะเยานะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปพ้อเนาะ ป๊าด ถ้าเปิ้นจัดงานได้สวยงามมากเลยเพื่อนๆ ศูนย์บริการเกษตรนะเจ้าเพื่อนๆ พิรุณราช กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นี่ก็เป็นกรมชลประทานนะเพื่อนๆเนาะ มีหลายอย่างนะเพื่อนเนาะ นี่ก็จะเป็นบูธต่างๆนะเจ้าเนาะ เนาะ นี่ก็เป็นอิหยังการยางแห่งประเทศไทยนะเจ้าเพื่อนๆทุกคน ป๊าด อันนี้ก็ขายกาแฟเนาะ อะไรคะ อะไรเหรอ อ๋อ กาแฟเหรอเจ้าแหละ ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า
นะครับข้างๆก็จะเป็นรูปนะครับ
อ๋อ ถ้ามันก็เป็นกาแฟ
จำหน่ายสินค้าจากวิสาหกิจชุมชนนะครับ
ปางปูเลาะ
หลายจังหวัด
ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านก็สามารถเลือกซื้อเลือกชมกันได้นะครับเนาะ
สาวๆนะเจ้าเนาะ สาวๆเพิ่นก็มาชงกาแฟ
หวาน
ไหนขอชิมหน่อยค่ะ
อ่าครับเชิญครับผม
ขอชิมหน่อยค่ะ
มะตูมได้ทุกอย่างกุหลาบได้นะคะ
อันนี้รสชาติเข้มเนาะ
มาชิมกาแฟ
อ่าไปดูใกล้ๆก็ได้นะคะดู
อันนี้เป็นกาแฟคั่วเข้มฝั่งนี้ฝั่ง
อื้อ
ข้างใน
พุ่นเป็นคั่วอ่อนครับ
ฮือ
นะคะอ่า
คั่วเข้มก็จะมีรสโทนขม
เดี๋ยวผู้คนก็มีโชว์นะคะในแพ็กเกจ
อาลำเพื่อนๆขอบคุณค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาต่อ เดี๋ยว เดี๋ยวมาแหมนะเจ้าเนาะ
แต่ละคนทำรสชาติไหน
นี่สาวๆจากปางปูเลาะพุ่นนะเจ้าเนาะ
อันนี้อันนี้ นี่พี่น้องมันเป็นนี่ไปแอลมาทั่วหรือยังครับ
จากที่ไหนก็น้อง แม่ จากจากเอ่ออำเภออะไรนะคะ
นี่หันเข้ามากับเจ้าแล้ว
อำเภออะไร แม่แม่ใจแหละ
ท่านใดที่ลงทุนมานะครับวันนี้ก็ต้องเที่ยวให้ทั่วก่อนนะครับเนาะเพราะว่าบริเวณงานเนี่ย
อำเภอแม่ใจนะเจ้าเนาะ
ค่ะต้องล้างเยอะ
เป็นพื้นที่ที่กว้างพอสมควรนะครับ
นี่ก็ก็มาชิมกาแฟกันนะเจ้าขอบคุณหลายนะน้องเน้
น่าจะเดินสักหนึ่งวันนะครับถึงจะทั่วได้แล้วก็
อ ป๊าดเพื่อนๆดอกทิวลิป
ในงานนะครับมีทั้งนิทรรศการที่เป็นวิชาการแล้วก็เป็น
ๆค่ะได้ได้ได้
ก็มาถ่ายรูปกันได้นะเจ้าทุกคนนะเจ้าเนาะ
ค้านะครับ แล้วก็มีผู้ประกอบการที่มาจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์
อันนี้ก็เป็น
ไว้ในที่ไม่ไม่ชื้น
บริเวณนี้ที่ท่านเข้ามานะครับ
สา อะไรหยังนี่สวน
แล้วก็เก็บไว้
ได้นะครับผม
เสเฮฮานะเจ้าเนาะ
ได้เลยครับ
นี่เปิ้นก็เป็นสาธิตการชงกระเจี๊ยบนะเจ้าเพื่อนๆทุกคนเนาะ
ค่ะ
วิธีทำน้ำสมุนไพรต่างๆนะเจ้า
สอบถามได้นะคะอ่ะ
เจ้าเนาะ
แช่ไม่นานค่ะ
เราดูเดินดูรอบๆแล้วนะป๊าดคนหลายแต่หลายว่าพ่อแม่พี่น้องเอาอา
อ่าในการทำชานะคะแช่ประมาณ 3-5 นาที
โอ้แต่ห่า
แล้วก็กิน
โอ้สุมาเต๊อะเจ้าเพื่อน
ในเวลาที่ชายังมี
ป๊าดอะพะนะ
ความร้อนอยู่เนาะ
เปื้อนเหยหลายเหลือเกินเนาะ
อ่าไม่เกินสองชั่วโมงถ้าเกินสองชั่วโมงแล้ว ชาแต่ละตัวนะคะ
อะหยัง คนเยอะขนาดนัก
ออกมามันจะทำให้เกิด
ผักสลัด โอ้ เยอะแยะเหลือเกินพ่อแม่พี่น้องอาวอาเอ้ย ป๊าด อันนี้งามน่ะเนาะ กลุ่มผลิตภัณฑ์แปรรูปผ้ามัดย้อมอีว่า สวยงามน่ะเนาะเปิ้นเนาะ ราคาไม่พอหรอก เท่าใด สุมาเต๊อะเจ้า
ได้ครับได้ครับผม
สองเก้าเก้า งามเนาะเปิ้นเนาะ เนาะ กระเป๋าก็งาม อ๋อ ตะๆๆๆๆ ของขายหลายขนาดนะ ถั่วแระ สับปะรด เยอะแยะเหลือเกินนะเจ้า ส้มโอก็มี ห้าสิบบาท
ชิมฟรีได้ค่ะ ลองชิมได้เจ้า อันนี้หางโซ่ค่ะจากละปูนค่ะ ตอนนี้เป็นงานวิจัย
เยอะแยะเหลือเกิน เยอะแยะมากมายก่ายกอง อันนี้ก็งานะเปิ้นเปิ้นเนาะ สมุนไพรต่างต่างนานา กระเทียม งา ข้าวซอยตับเนาะ เนี่ยนี่มะม่วงหิมพานต์นะเปิ้น ตลาดสหกรณ์ปู้นะสุดวิทย์พู้นนะนะเปิ้นเปิ้นเอ้ย อันนี้ก็มุมมาหอการค้าเนาะ อาหารต่างต่างนานานะเปิ้นเอ้ย สุดยอดเลยน่ะเนาะ มาแอ่วกันนะเจ้าทุกคน นี่ก่อนนะเจ้าเน้อ。